ตอนนี้เราเดินทางมาที่อรรถชัยมวยไทยยิมครับอยู่กับอดีตยอดมวยชื่อดังอีกหนึ่งคนนะครับอรรถชัย ป.สำราญชัยนะครับสวัสดีครับพี่อัตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ ทีมงานของเรามีโอกาสเดินมาทางมาถึงค่ายเลยนะครับค่ายเนี่ยอาจจะมีต้นไม้เยอะนะครับ
มีต้นไม้เยอะครับลึกสักหน่อย
ก็ ลึกนิดนึงนะครับแต่ว่าก็คงจะตามตามหาไม่ยาก
เป็นป่า ไม่ยากครับอ่อนนุชสามสิบหกครับผม
นะเพราะว่า อยู่ติด บี ทีเอสตรงนี้เองนะแล้วก็เข้ามาในซอย
สุดซอย อ่าใช่ครับ เข้ามาสุดซอยเลยครับอ่อนนุชสามสิบหกครับ
อืมก็ตอนนี้เป็นไงบ้างครับยิมที่ทำอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็ช่วงแรกๆก็ดีครับ แต่ว่ามันมันติดช่วงโควิดเฉยๆเราก็เลยต้องเบรกไว้ก่อนครับตอนนี้ครับผม
ครับ อืม เบรกไว้ก่อน ครับเพราะว่าฝรั่งเขาก็เดินทางมาไม่ได้
ใช่ครับ
นะฮะ กี่ปีแล้วฮะยิมตรงเนี้ย
สามปีกว่ากับเกือบสี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับผมครับ
เสื่อมสี่ปีแล้วนะครับก็รอแค่โควิดมันซานะฮะให้ให้ต่างชาติเขาเดินทางมาได้อย่างเดียว
ใช่ใช่ ครับ
นะครับก็คงจะ กลับมาคึกคักเหมือนเดิม
ครับผมครับ
นะฮะตอนนี้ก็มีน้องๆยังซ้อมกันอยู่นะ
ครับผม
อันนี้เป็น
น้อง
มวยสร้างใช่ไหมพี่เสื้อชมพูเนี่ย
มวยรุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ทั้งคู่เลยสองคนครับผม
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ มีมวยหญิงด้วยผู้ชายด้วย
มวยหญิงผู้ชายด้วยครับผม
นะครับอ่ะพูดถึงพี่อรรถชัยหน่อยนะครับในอดีตเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับอยากจะให้พี่อัตเนี่ยพูดเรื่องราวในอดีตให้ฟังหน่อยไปรำลึกความหลังกันหน่อยพี่
อ๋อได้ครับผม
นะครับพี่อัตเนี่ย เป็นนักชกจากสุรินทร์ใช่ไหมฮะเริ่มชกมวยมาได้ยังไงพี่
ใช่ครับ ก็เริ่มตั้งแต่มันตั้งแต่เด็กเลยครับตั้งแต่แปดขวบซ้อมอยู่บ้านก็มีพี่ชายตอนนั้นก็มีพี่ชายเล็กชายใหญ่ที่ว่าอยู่กับสสุภาครับผมบ้าน
ครับ อืมบ้านเดียวกันเป็นญาติกันเหรอครับ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับครับผมก็เลยเห็นเขาซ้อมอยู่บ้านก็เห็นเขามาต่อยกรุงเทพอะไรแล้วก็
อ๋อ ครับ
ตามตามรอยรุ่นพี่มาครับ
อืมอืมอืมครับ
มันก็อยู่กับครับผม
ก็เหมือนเห็นพี่เขาต่อยก็ตามตามเขาอะไรประมาณนี้
ตามเข้ามาครับก็ต่อยอยู่บ้าน หกเจ็ดไฟก็พอจบปหกจากบ้านนอกก็เข้ากรุงเทพเลยครับ
ครับผมก็เข้ากรุงเทพตอนอายุเท่าไหร่พี่
ครับ จบปหกก็ประมาณสิบสอง สิบสามประมาณสิบสองครับผม
อืมครับพอมาอยู่กรุงเทพแล้วมาอยู่ที่ไหนอันอันดับแรก
ตอนแรกอันดับแรกก็มาซ้อมกับพี่เซียนแหละครับที่
อืม
สสุภาวันแล้วก็
สสุภาวัน
ตอนนั้นก็มีลูกพี่ปื๊ด ป.สำราญชัยนะครับเห็นเห็นแววแล้วก็
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็เลยรับรับดูแลเลี้ยงส่งเรียนส่งอะไรแล้วก็เปิดค่าย
อืมอืม ครับ
ป.สำราญชัยขึ้นมาครับ
อืมก็เป็นอรรถชัย ป.สำราญชัยเลยใช่ไหมครับก็ตอนนั้นเนี่ย
ครับผม
เอ่อเริ่มอยู่กับน้าปื๊ดเนี่ย
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่นะฮะ
ก็ตั้งแต่จบปหกก็มันอยู่อยู่กับเขาเลยครับผมครับ
สิบสามประมาณนี้ สิบสอง สิบสามนะครับ
ครับผม
แล้วพอมาในเวทีเมืองกรุงเนี่ยเป็นไงบ้างพี่ความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอ้โหแตกต่างกันเยอะเราก็ซ้อมแล้วก็ต่อยตามภูธรของเขาอย่าง แถวชลบุรีแถว
ครับ
อดิศรแถว
อ่าอ่า
รอบรอบนอกก่อน
ครับ
อยู่ประมาณไม่นานครับประมาณปีหนึ่งก็เข้ากรุงเทพเลยครับเพราะว่าเป็น
อืม
เราก็เริ่ม
ครับ
ต่อยราชดำเนินไฟล์แรกก็เดิมพันแล้วก็
เป็นไงบ้าง
ค่อยๆชนะชนะคะแนนแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็เราก็ปีนปีนปีนชั้นตลอดครับช่วงนั้นก็เลยมันก็เลยมีชื่อเร็วครับเพราะว่าเจอแต่มวยรุ่นพี่รุ่นระดับ
อ่าอ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม
อาจารย์ทั้งนั้นเลยครับช่วงนั้นครับ
ครับคือกระดูกภูธรพี่อัดเนี่ยประมาณกี่ไฟ
โอ้ไม่เยอะครับไม่เยอะประมาณมันเจ็ดแปดไฟต์ครับครับผม
รอ รอโอ้โห นี่ ถือว่าเร็วมากเข้ากรุงเร็วมากนะครับถือว่ายังใหม่อยู่เลยนะกระดูกภูทรเนี่ยเจ็ดแปดไฟเนี่ยใหม่มากนะ
เร็วมากครับเร็วครับผม ครับผม ครับ
เออแต่ว่าด้วยเขาเรียกอะไรพรสวรรค์ไหมพี่พรสวรรค์ไหม
เร็วครับผมเร็ว ขึ้นขึ้นขึ้นเร็วมากครับครับผมเพราะว่า
ขึ้นเร็ว ขึ้นเร็ว นะครับ
ได้แต่แต่มวยเก่งๆเท่านั้นเลยก็เลยมันก็เลยเร็วขึ้นมานะ
เอ่อเข้ามาในกรุงเทพไฟแรกเนี่ยเจอใครนะฮะ จำได้ไหม
น่าจะขาวสดสอรวมพลังครับเดิมพันเดิมพันก็ชนะครับชนะคะแนน
เป็นไงบ้างพี่ เดิมพันเท่าไหร่นะครับ
เดิมพันแสนข้างละแสนครับครับ
อืมที่ราชดำเนิน
ครับผม
นะครับแล้วยังไงมามาอยู่ในสายศึกวันทรงชัยได้ยังไงพี่
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะลูกพี่ก็จัดส่งเข้าศึกวันเห็นว่าศึกวันทรงชัยช่วงนั้นมัน
อืม บูมดัง
มีบูมมากเลยครับดังมากมีแต่รุ่นยอดมวยเยอะๆทั้งนั้นเลยก็เลยคิดว่า
อืม ก็มีพวกพี่ตีเล็กปสรชัยก็ต่อยวันทรงชัยเหมือนกัน
ใช่ครับผมใช่ ครับผมครับมา
รุ่นเดียวกันไหมพี่ตีเล็ก
มาด้วยกันครับครับ
อ๋อ อ่าเพราะว่าสายมวยของนาปึ๊ดก็ต่อยศึกวันทรงชัยอยู่แล้ว
ครับผมครับ
พี่อัดก็เลยได้เข้าไปต่อยศึกวันทรงชัย
ครับผม
เข็มขัดเส้นแรกเวทีมาตรฐาน
เส้นแรกก็ถือว่าเร็วเร็วเหมือนกันเพราะว่าผมต่อยเวทีใหญ่ ไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบไฟต์มั้งครับก็ได้ชิงแชมป์ครับผมสภามวยไทยโลกครับแชมป์สภามวยไทยโลก
อืม ได้ชิงเร็วมาก ก็รุ่นไหนนะครับ
ร้อยร้อยแปดปอนด์ครับร้อย
เจอใครครับ
รู้สึกจะเป็นแสนเก่งสวีรกุลครับแสนเก่งสวีรกุล
จำได้ไหม อ๋อคือเส้นแรกเลย
เส้นแรกเลยครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วอ่าอย่างของ ลุมพินีราชดำเนินนะฮะ
ลุมพินีก็มีร้อยยี่สิบสองครับร้อยยี่สิบสองได้จากฤทธิชัย
อืม
ฤทธิชัยลูกเจ้าพ่อดำครับร้อยยี่สิบสองปอนด์
อืมอืมอืม ราชดำเนินมีไหมฮะ
ราชดำเนินไม่มีครับ
ไม่มี
มีมีสองเส้นนี่แหละครับแต่ว่า
อืมอืม
ส่วนมากจะได้ รางวัลมวยนักมวยยอดเยี่ยมสองปีแล้วก็ได้อย่างอื่น
อืมอืมอืมนักมวยยอดเยี่ยมของเวทีเหรอครับ
เยอะครับใช่พวกนี้ ของของประจำปีครับของอ่าใช่ใช่ครับของทีครับ
อ่าของลุมพินีหรือราชดำเนินพี่
ลุมพินีครับลุมพินี
อ่าลุมพินีนะครับยอดมวยลุมพินี
ครับ
นะครับแต่ว่าเข็มขัดก็สองเส้น
สองเส้นครับ
สภามวยไทยโลกร้อยแปดกับลุมพินีร้อยยี่สิบสอง
ครับผม แล้วก็มันจะมีแชมป์มหามวยมหาชนด้วยเขาจะช่วงนั้นก็จะให้เป็น
อืมอืม ครับผม
ยอดมวยมหาชนช่วงนั้น
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เอ่อค่าตัวที่ สูงสุดของพี่อัดได้เท่าไหร่ครับสมัยก่อน
ก็สองแสนห้าครับสองแสนห้า
ไฟไหนครับจำได้ไหม
ไฟที่ต่อยกับ พี่นำพวนครับพี่เพียวครับผม
นำขบวนอืมโอ้พี่ทันพี่เพียวด้วย
ก็ถึงว่าผม
คือเหมือน
ช่วงนั้นเขาเขาลงเขาลงมาครับผมขึ้นไปไงครับเขาเริ่มโรยมาครับผม
เริ่มโรยละ เริ่มโรยแล้วอายุก็ต่างกันก็หลายปีป่ะ
โอ้เยอะครับเกือบสิบนะครับเกือบเกือบสิบครับ
เกือบสิบแต่ว่าช่วงเขาโรยแต่พี่ก็สดขึ้นไปก็ชนะ
ใช่ครับครับผม
พี่เพียวสองไฟ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นกันเลยแสนชัยสอคิงสตาร์
อ๋อครับผม
กับพี่ชัยกี่ไฟพี่
แสนชัยนี่สี่ไฟครับสี่ไฟ
เป็นไงบ้าง
แพ้สามเสมอหนึ่งครับแต่แต่ว่าก็
พี่ชัยเนี่ยเขาชกยากไหมพี่ชกยากไหม
ยากยากครับป้องกันตัวเก่งแล้วก็เร็วครับตัวเล็กครับผม
เออเร็วด้วย แต่ก็เบียดกันทุกไฟนะมันจะมีคลิปที่ใน
เบียดทุกไฟครับเบียดทุกไฟ
YouTube หาดูได้
ใช่ใช่ครับ
นะฮะ ก็แลกแข่งกันมันมากสมัยก่อน
ก็ชิงชิงเหลี่ยมชิงกันกัน
เห็นบอกเป็นเพื่อนกันด้วยพี่ต่อยกันจนสนิทกันเหรอ
สนุกครับ ครับผม ก็กินอยู่ด้วยกันตลอดครับช่วงช่วงแรกๆครับที่
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ว่าพอ
ต่อยกันครับ
ต่อยก็เต็มที่
แต่ว่าบนเวทีบนเวทีก็เต็มที่นะครับผมครับผมครับ
เต็มที่ทุกไฟต์ อ่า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 ก็ถือว่าโอ้โหยุคก่อนเอ่อ ตอนที่พี่อัดตอนนั้นโปรโมเตอร์ทรงชัยก็ยังคงเป็นโปรโมเตอร์ที่ลุมพินีอยู่ถูกป่ะฮะเป็นหรือว่าย้ายไปแล้ว
ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันก็ นานพอสมควร
น่าจะลุมพินีเพราะว่าก็เห็นเห็นต่อยลุมพินีแล้วก็ย้ายไปราชดำเนิน
อ่าน่าจะใช่ครับผม ครับผม ใช่ใช่ใช่
อืมสมัยก่อนสายศึกวันทรงชัยเนี่ยมวยดังเยอะมาก
เยอะเยอะครับเยอะมาก
พี่อัดเจอใครบ้างจำได้ไหมเอาที่แบบฮอตๆเลยตอนนั้น
จำได้ก็มีเยอะครับทั้งนำขบวนสามสามกอ
เอาที่จำได้ อ่า อ่าสามกอ
ลำน้ำมูลเมที
ครับ
อ่าพวกอ่าขาวผงเล็กอะไรมีแต่สุดยอดทั้งนั้นครับครับผม
อะไรพวกนี้ สุดยอดทั้งนั้น อืมอืมกับพี่สามกอกี่ไฟพี่
พบ พี่สามกอน่าจะสองครับสอง
อืมเป็นไงบ้าง
ผัดแพ้ผัดชนะครับครับไฟแรกผมชนะ
อืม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  ครับ
ไฟหลังผม แพ้ครับแพ้
อ่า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  แล้วก็อีกหลายคนอย่างเมทีเนี่ยก็คงจะเป็นช่วงที่เขาโรยลงมาแล้วไหมเพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าหลายปีเหมือนกันนะ
ครับผมก็ ใช่ครับใช่ครับผม
อืมอืม
น่าจะรุ่นรุ่นพี่เพียวแหละครับรุ่นรุ่น
ใช่ครับ
ครับผมช่วงนั้น
อืมอืม ก็ คือผ่านมาหมดละมวยดังยุคก่อนนะครับในสายศึกวันทรงชัยนะครับเจอ
ครับผมครับ
เอ่อใครอีกอะมีที่ดังๆก็มีนำนำขบวนใช่ไหม
อ่านำขบวน
อ่าอ่า
อนุวัฒน์ชุดมารุ่นรุ่นหลังนี่ก็มีอนุวัฒน์มีแสนชัยมี
อ่า ครับ ครับเออ
โอโลโนมีชุดนี้นะครับ
พูดถึงอนุวัฒน์หน่อยอนุวัฒน์แก้วสำริดนะครับ
ครับ
ก็ตอนนั้นนี่โอ้โหอนุวัฒน์ก็ดังมากเหมือนกัน
อ๋อเยอะเป็นยอดมวยสองสองสองปีอะสองสอง
นะครับ เออ เขาบอกว่าไฟหนึ่งไฟนั้นที่พี่พี่อาจเจอกับอนุวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่า เขามีเดิมพันแต่ฝั่งพี่ไม่มีอันนี้จริงไหม
มีมีมีเอ่อ
แล้วมีเดิมพันจริงไหม
พอดีหาตังค์ไม่ทันครับพี่บาสหาตังค์ไม่ทัน <laughs> พอดีลูกพี่หาตังค์ไม่ทันก็เลย
<laughs> ละ ไม่มีเหรอ
เลยเลยไม่มีครับ
คือยังไงหมายถึงก่อนเขาคือตกลงกันแล้วว่าจะมีเหรอ
คือ จะมีเขาจะมีเขาเอาเอาเงินมาวางไว้แล้วแต่ว่า
ตกลงเท่าไหร่อะพี่
ล้านหนึ่งครับล้านหนึ่ง
ข้างละห้าแสนเหรอ
ค่าละล้านเลยครับ
ข้างละล้าน
ครับผมพอดีลูกพี่ โยกหาเงินไม่ทันก็เลย <laughs> ไม่ไม่ได้เดิมพันครับ
เหรอโอ้โหแล้วไฟนั้นเนี่ยเตะ
เสียดายเสียดาย
ซ้ายล่อนเลยนะ
อ่าครับผมครับ
โอ้โหแต่กลายเป็นว่าไม่มีเดิมพัน
เพราะชอบ ไม่มีครับไม่มี
โอ้แล้วพี่บาสยังไงเนี่ย <laughs> เสียดาย เสียดายแทนหาเดิมพันไม่ไม่ทัน
ครับผม หาหาตังค์ไม่ทันก็เลย
กลายเป็นว่าพี่อาจชนะขาดเลย
ไม่ได้เลย ครับผม
โอ้เสียดายไหมพี่วันวันนั้นได้ค่าตัวเยอะไหมพี่ เป็นมวยต่างศึกรายการใหญ่ด้วยนะ
น่าจะ จำไม่ได้น่าจะแสนหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เริ่มค่าตัวเริ่ม
อืม เริ่มโรยลงมาเหมือนกัน
เพราะว่าทางสนามมวยก็มันเริ่มโรยลงมาก็เลย
อ่าครับครับ
ลด ลงค่าตัวลงตามครับ
เออ
ลงตาม
แต่เสียดายตรงเดิมพันนี่แหละ <laughs> พี่บาสหาเดิมพันไม่ทันนะฮะเสียดายเสียดายแล้วก็มีไฟท์ไหนอีกมีพวกเอ่ออย่างเพชรเอกเพชรโทนี่รุ่นเดียวกันไหมพี่เคยเจอกันไหม
ครับ น่าจะคนละน้ำหนักครับคนละเวทช่วงนั้นครับผม
คนละเวทกันอืมเขาจะเล็กกว่าเนาะ
เพราะผมจะขึ้นไปเร็วมากครับขึ้นไปครับ
เอ อ อืมอืมอืมแต่อายุก็น่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันนะ
รุ่นรุ่นเดียวครับ
อืมใครอีกอะอย่างมีไฟท์หนึ่งคลิปเก่าๆเจอคุณพินิจเกตวัน
อ๋อใช่ใช่
พี่อาจนี่ล่อเขาเละเลย
ที่เขาแข็งแกร่งมากครับถ้าเกิดเราไม่ถ้าเกิดเราไม่หนักไม่ไม่เอาศอกไปสู้ก็คงจะชนะยากครับเลย
มวยเข่านะ ครับ อืมโอ้โหแต่ฟันแตกเละเทะเลยไฟนั้น
ครับผม
อ่าอ่าแล้วก็ไฟไหนอีกอะอย่างอีกไฟหนึ่งก็ใกล้รุ่งไหม
ใกล้รุ่งโอ้ใกล้รุ่งก็ เขาน่าจะสดขึ้นมาครับ
ชกขึ้นมา
เราก็กำลังแก่งอยู่ช่วงนั้นก็เลย
อืมอืมก็
สบายหน่อยครับก็
น็อกนะ
น็อกครับน็อกครับ
อืมอืมอืมก็เหมือนช่วงช่วงฮอตฮอตเนี่ยพี่อัดเนี่ยจะอยู่ศึกวันทรงชัยถูกปะ
ไฟนั้น ครับ
แล้วก็มีช่วงท้ายๆ
ช่วงท้ายๆนี่
ก็ย้ายมาเพชรยินดี
ใช่ครับย้ายตามเสี่ยแฟร์แท็กมาครับช่วงนั้นไปซ้อมแฟร์แท็กด้วยครับ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ อ่าพี่อัดนี่ก็
ใช้แฟร์แท็กครับ
ใช้มาหลายสีเสื้อเหมือนกัน
ก็มี
มีอรรถชัย ป.สำราญชัย
ครับผมนอสีพึ่ง
อ่าของสจมานพ
ศูนย์กีฬาวัดเกตใช่ครับผมก็ไปเชียงใหม่
ศูนย์กีฬาวัดเกตของเฮียชัยวัดเกต
ใช่ครับผม
มีปอยศนันนี่ของใครพี่
ปอยศนันก็ของ ตอนนี้ไม่รู้ท่านเป็นผู้กำกับหรือเป็นอะไรตอนนั้นก็เป็นสารวัตรดิเรกยศนันครับตอนนั้นก็เลย
ครับ อืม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 ครับแล้วก็สุดท้ายเป็นแฟร์เทคไหม
ใช่ครับผมสุดท้ายแฟร์
อ๋อ
ครับผม
ก็ เสี่ยเปรมตอนนั้นเขาก็ต่อยในสายศึกเพชรยินดี
ใช่ครับผม
ก็เลยพี่อัดก็เลยตามมา
ก็เลยต้องย้ายตามมาครับผม
อ่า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 เป็นไงบ้างพี่สายศึกเพชรยินดีตอนนั้นเจอใครบ้างจำได้ไหม
เพชรยินดีก็ ก็มีน่าจะมีโอโลโนมีก้องพิภพ
สิงห์ดำ
มีสิงห์ดำอะไรพวกนี้ครับผม
กองพิภพ นพรัตน์เกตกำธร
อยู่นพรัตน์ใช่ครับครับ
อืม มีกี่ไฟพี่นพรัตน์จำได้ไหม
นพรัตน์น่าจะไฟเดียวครับ
อืมชนะน็อก
น็อกน็อกครับผม
อืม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 ก็ตอนตอนมาต่อยศึกเพชรยินดีอายุประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
เพชรยินดีนี่น่าจะเลยๆน่าจะมี
ยี่สิบปลายๆมั้ย
ยี่ ยี่ห้าแล้วมั้งครับยี่ห้ายี่หกนะครับผมประมาณนี้
อืมครับ อ่าอ่าอ่า พี่อัดเลิกมวยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เลิกมวยเจ็ดแปดปีที่แล้วก็
ก็ยัง
ตอนนี้ก็สาม
ตอนสามสิบ
น่าจะสามสิบกว่า
ประมาณนั้น
สามสิบสามเอ็ดครับผม
อื มอืมอืมนี่คือเอ่อคือผ่านทั้งหมดแล้วถือว่าประสบความสำเร็จไหมพี่กับชีวิตการชกมวย
ก็ถือว่า ถือว่าพอใจครับพอใจครับผมว่าได้มีแชมป์มีเกียรติประวัติมีอะไรก็
พอใจนะ อืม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  ครับคน แฟนมวยรู้จักให้การยอมรับนะครับพอเลิกมวยเนี่ยเห็นพี่อัดก็ไปที่
ครับผม ครับผม
สอนมวยที่ต่างประเทศ
ไปก็ไปต่างประเทศครับก็ไป
ไปประเทศไหนมาบ้างพี่
ก็มีเอ่อญี่ปุ่น
อืม
เอ่อสิงคโปร์แล้วก็อเมริกาครับ
อืมอืมญี่ปุ่นสิงคโปร์อเมริกาไปอยู่สิงคโปร์นานไหมอีวอฟยิม
ครับ สิงคโปร์อีวอฟนี่ก็น่าจะห้าปีครับห้าปีครับผม
ห้าปี นะครับคือยิมสุดท้ายก็คืออีวอฟไหม
อีวอฟครับ
แล้วก็มาอยู่ตรงนี้เลยไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเห็นว่าพี่พี่อัดเนี่ยกลับมาทำมวยในเมืองไทย
ครับผม
มีนักมวยตัวหนึ่งที่ที่ มีชื่อเหมือนกัน
อ่าครับผมก็มีเอ่อชาละวันครับชาละวันอรรถชัยมวยไทยยิม
ใครนะฮะ ชาละวัน อ๋อที่มีครั้งหนึ่งที่ใช้อรรถชัยมวยไทยยิม
ใช่ครับผมก็คือช่วงนั้นก็
อืม
ทำสดมาจนได้แชมป์อ่าแชมป์ราชดำเนินครับผมแชมป์อ้อมน้อยด้วย
อ่าอ่าราชดำเนิน ครับ แชมป์อ้อมน้อยนะครับอรรถชัยมวยไทยยิมก็คือตรงนี้แหละตรงที่เรานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้นะฮะตรงไหนนะพี่บอกพิกัดอีกนิดนึงครับ
อ่า ครับผม อ่าก็คือซอยอ่อนนุชสามสิบหกนะครับสุดซอยเลยครับเข้ามาจะ
อืม
เจอชนค่ายป้ายค่ายมวยเลยครับผม
อืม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 
ก็
ครับ
เข้ามาได้เลยครับฝากอรรถชัยมวยไทยยิมด้วยครับผม
ครับผมก็คือเดินทางก็ไม่ไม่ไม่ยากนะเพราะว่ามันมีบี
ไม่ยากครับผม
ที เอส
มี บี ที เอสก็มาลง
อ่ารถไฟฟ้า
ครับผมมาลง บี ที เอส อ่อนนุชเลยแล้วก็
อ่าอ่าก็
นั่งเข้านั่งมอไซค์วินมาก็อ่อนนุชสามสิบหกครับเข้ามาเลย
ครับ ใช่ก็บอกวินมอเตอร์ไซค์ได้เลยอ่อนนุชสามหกก็เข้ามาในนี้นะครับเดินทางสะดวกสบายมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้
ครับ
บี ที เอส
ครับผม
นะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับการพูดคุยกับอดีตยอดมวยชื่อดังนะครับก็อีกครั้งหนึ่งคือฝากยิมอรรถชัยมวยไทยยิมด้วยนะครับตอนนี้ก็อาจจะไม่ไม่
ครับผม ยังยัง
อ่ายังไม่เยอะเท่าไหร่
ครับผม
นะครับรอให้มันโควิดซาก่อน
รอ ใช่ครับ
นะครับก่อนหน้านี้เยอะมากไหมพี่
โอ้ก็ สามสิบสี่สิบคนก็มีครับ
รอแล้วตอนนี้มีที่พงที่พักให้เขาเลยไหมสมมติเขาอยากจะมาเรียน
มีครับมีมีห้องห้องเช่าอยู่ข้างนอกครับคือเราดิวดิวไว้กับเขาครับ
อ๋อ ครับผม
ครับผม
ก็รอโควิดซาเมื่อไหร่ก็คงจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะตอนนี้ก็มีน้องๆสองคนสามคน
ครับผม อ่า
นะครับ
ครับผม
อ่ะก็มีมีเพจมีเบอร์โทรไหมพี่อยากจะให้เขาอยากจะติดต่อ
ก็มีเพจอรรถชัยมวยไทยยิมแหละครับแล้วก็เบอร์โทรก็
อืม
ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ห้า เก้า ศูนย์ครับผม
อืมอืมอืม
โทรมาได้เลยครับผมเบอร์โดยตรงครับผม
ครับผม อ่าแต่ถ้าตอนนี้ถ้าเปิดถ้าเกิดอ่านักเรียนที่เป็นคนไทยนี่มาได้เลยนะ
มาได้ตลอดครับ
แต่ต่างชาติอาจจะยังมาไม่สะดวก
ก็ยังครับยังช่วงนี้ครับผมก็ยังติดมาตรการโควิดอยู่
อืมอืม ครับผม อ่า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 ต่างอ่าคนไทยมาก่อนแล้วกันนะครับส่วนต่างชาติค่อยว่ากันมีสระปลาอยู่ข้างหลังด้วย
ครับผม มีบ่อปลา มีอะไรธรรมชาติครับใครชอบแบบบ้านๆธรรมชาติก็เชิญได้เลยครับ
บ่อปลาด้วย อืมแต่ยิมก็กว้างนะ
ครับผมครับ
กว้างกว้างมาตรฐานดีนะครับอ่ะประมาณนี้วันนี้ขอบคุณพี่อรรถชัยมากครับที่มาร่วมพูดคุยกับทีมงานมวยสดของเรานะครับฝากยิมอรรถชัยมวยไทยยิมด้วยนะฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม
ติดต่อได้เลยนะครับรับประกันนะครับมีทั้งยอดมวยนะครับมีพี่เซียนมาด้วยนะครับอรรถชัยด้วยนะครับยอดมวยทั้งนั้นเป็นครูสอนมวยให้รับรองไม่ผิดหวังวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ